สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
บ๊วย เชษฐวุฒิ สำนึกผิดหลังทิ้งลูกกับอดีตเมีย ตุ๊ก ชนกวนันท์ แบบไม่ไยดีสุดท้ายกรรมตามทัน ชีวิตพังล้มเหลวไม่เป็นท่า เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับดารารุ่นใหญ่อย่างบ๊วย ซึ่งมีบุคลิกอารมณ์ดีจนเป็นที่จดจำของผู้ชม ปัจจุบันได้ผันตัวเองไปทำหน้าที่พิธีกร และเป็นที่ทราบกันดีว่าบ๊วยนั้นเคยแต่งงานกับอดีตภรรยาตุ๊ก ชนกวนันท์ ซึ่งทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันสองคน ได้แก่น้องแพรวและน้องภูมิ ก่อนที่จะเลิกรากันไปด้วยสาเหตุที่บ๊วยได้ไปเจอกับคนใหม่ ทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ซึ่งล่าสุดทางด้านบ๊วยก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความผิดในอดีตที่ได้ทิ้งภรรยาและลูกๆไป โดยเจ้าตัวได้เผยว่า เมื่อก่อนตอนที่เราอยู่กับเขาก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเรานั้นดีมาก มีเงินมีงานรายได้เดือนเป็นล้าน เราสามารถซื้อบ้านราคา สามสิบ ล้านบาทได้ง่ายๆ มีครบรถสปอร์ต รถมอเตอร์ไซค์ แต่หลังจากที่ได้เลิกรากับเขาชีวิตของเราก็ค่อยๆมีปัญหา เข้ามาทีละอย่างงานน้อยลง ค่าใช้จ่ายเยอะ เงินไม่พอใช้จนกลายเป็นหนี้ก้อนโต มีคนโทรมาทวงเงินทุกวัน คือชีวิตตอนนั้นดิ่งมาก อีกทางด้านบ๊วยยังได้บอกอีกว่าวันนี้สำนึกแล้ว ถึงบาปบุญก็อยากขอขมา ตั้งแต่ทำรายการช่องส่องผี ก็ทำให้เรารู้เรื่องเวรกรรม และหันมารักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ซึ่งในชีวิตตอนนี้ของตนนั้นก็ดีขึ้นมากแล้วนั่นเองล่ะค่ะ